อำเภอละหานทรายบุรีรัมย์เนี่ยก็แสดงถึงความรุ่งเรืองแล้วก็ความชำนาญในการหล่อสำริดนะครับ เพราะว่าใน หมายความว่าตรงตรงยุค ยุคทวารวดีเนี่ยมันก็จะเป็นยุคเหล็กแล้ว หมายความว่า มีทองแดงมีสำริด มีเหล็กใช้กันแล้วนะครับ ตัว Golden Boy เนี่ย มีความสวยงามแสดงถึงความชำนาญนะครับ นอกจากจะเป็น เนื้อสำริดแล้วเนี่ยตัว Golden Boy ยังเป็นกระไหลทองด้วยนะครับหมายความว่า คือคำว่ากระไหลนี่คือหมายความว่าเป็นการชุบอะชุบผิวด้านนอก ด้วยทองหรือทองเหลืองครับ จึงเรียกว่าเป็น เป็น Golden Boy นี่คือเป็นสำริดที่เป็นกระไหลทอง ในส่วนภาพต่อมาเป็น พระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรสามร้อยองค์ที่อำเภอปักโคนชัยบุรีรัมย์เหมือนกันนะครับ ตรงนี้มีถึงสามร้อยองค์ก็คือ มีนักประวัติศาสตร์ บางท่านก็สันนิษฐานว่าตรงปักโคนชัยเนี่ย อาจจะเป็นโรงหล่อ เทวรูปสำริดนะครับ